สวัสดีเด็กผีทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยช่องเด็กซ่าแมนยูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเด็กซ่าด้วยนะครับเริ่มต้นด้วยข่าว ส่องความรวยว่าที่เจ้าของใหม่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันครับซึ่งตอนนี้ที่แสดงตัวชัดเจนว่าสนใจจะเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรนั้นมีสามรายคือบริษัท Apple เซอร์จิมแรดคลิฟและฮัมดานโมฮัมเหม็ดอัลมักตูมเจ้าชายแห่งดูไบ วันนี้จะพามาเจาะกันครับว่าพวกเขาแต่ละคนรวยระดับไหนกันเชื่อว่าหากตระกูลเกลเซอร์ตัดสินใจขายทีมจริงๆเซอร์จิมแรดคลิฟเศรษฐีวัย หกสิบเก้า ปีก็สามารถซื้อหุ้นทั้งหมดของสโมสรด้วยเงินของตัวเองได้ทันทีโดยไม่ต้องรวมกลุ่มทุนจากที่ไหนเพราะเขาเป็นผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของ อี เนส บริษัทด้านเคมีภัณฑ์ที่ใหญ่เป็นอันดับสี่ของโลกปัจจุบันเขาถือหุ้นสองในสามของ อี เนส และจากการอ้างอิงของนิตยสาร Forbes ระบุว่า แรดคลิฟมีทรัพย์สินสุทธิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านปอนด์หากเทียบกับเงินบาทของไทยตอนนี้ก็อยู่ที่ราวๆ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทครับในขณะที่ตระกูลเกลเซอร์เจ้าของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปัจจุบันมีทรัพย์สินสุทธิแค่ สามพันห้าร้อย ล้านปอนด์หรือ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทเท่านั้นถ้าเทียบกับเศรษฐีเมืองไทยก็น่าจะพอๆกับเสี่ยต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาแห่ง King Power Stadium ที่เป็นเจ้าของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ครับ Sport Bible เปิดเผยว่าหากเซอร์จิมแรดคลิฟเข้าเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สำเร็จเขาจะกลายเป็นเจ้าของทีมที่รวยที่สุดเป็นอันดับสามในพรีเมียร์ลีกเป็นรองแค่กลุ่มทุนซาอุดิ Public Investment Fund เจ้าของทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและชีคมันซูและชีคมันซูเจ้าของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยโฆษกของแรดคลิฟได้ให้สัมภาษณ์กับ Times ว่าหากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีไว้สำหรับขายเซอร์จิมแรดคลิฟก็มีศักยภาพที่จะซื้อสโมสรแห่งนี้ถ้าเป็นไปได้เรามีความสนใจที่จะเจรจาเพื่อการเป็นเจ้าของทีมในระยะยาว เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเงินแต่อย่างใดแต่แรดคลิฟมองถึงสิ่งที่เขาสามารถทำได้ในเวลานี้และรู้ว่าสโมสรที่เขารักมีความสำคัญต่อเมืองแมนเชสเตอร์มากแค่ไหนเซอร์จิมรู้ดีว่ามันถึงเวลาอันเหมาะสมแล้วที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ความจริงแล้วเซอร์จิมแรดคลิฟไม่ใช่นักธุรกิจหน้าใหม่ในวงการกีฬาเพราะเขาเป็นเจ้าของสโมสรฟุตบอล เอฟ ซี โลซานสปอร์ตลีกสวิตเซอร์แลนด์และทีมนีสทีมฟุตบอลในลีกเอิงฝรั่งเศสส่วนกีฬาด้านความเร็วแรดคลิฟก็มีทีมจักรยาน อีเนียส รวมทั้งยังเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมรถแข่งฟอร์มูล่าวัน Mercedes เอ เอ็ม จี อีกด้วยทั้งนี้แรดคลิฟเคยยื่นข้อเสนอ สี่พันสองร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อซื้อสโมสรเชลซีในพรีเมียร์ลีกแข่งกับท็อดด์โบลี่และกลุ่มทุนของเขามาแล้วจึงแสดงให้เห็นว่าเซอร์จิมมีความสนใจจะเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงครับแต่ต้องดูว่าจะสามารถสู้กับอีกสองคู่แข่งสำคัญที่พร้อมทุ่มไม่อั้นเช่นกันหรือไม่ รายที่สองครับเจ้าชายฮัมเดนบินมูฮัมหมัดอัลมักตูม เจ้าชายแห่งนครดูไบมีชื่อเล่นว่าฟัสซาเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน หนึ่งเก้าแปดสอง เป็นพระโอรสที่สองของกษัตริย์เชคมูฮัมหมัดบินราชิดอัลมักทูม ผู้ปกครองเมืองดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ทรงจบการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมทหารแซนเฮิร์สต์โรงเรียนเดียวกับเจ้าชายวิลเลียมและเจ้าชายแฮร์รี่แห่งราชวงศ์อังกฤษ ก่อนเรียนต่อด้านเศรษฐศาสตร์หลักสูตรเข้มงวดพิเศษที่ London School of Economics โดยพระองค์ทรงเชื่อว่าการศึกษาคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตคนเราก้าวหน้า จึงสนับสนุนการเรียนรู้ของประชาชนทุกด้าน เข้าร่วมเป็นสมาชิกดูแลสภากีฬา จัดตั้งโครงการอบรมเยาวชนรุ่นใหม่สู่การเป็นผู้บริหารธุรกิจ ทั้งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นอธิการบดีของมหาวิทยาลัยฮัมเดนบินมูฮัมหมัด Smart University นอกจากนี้พระองค์ยังทรงดำรงตำแหน่งประธานสภาบริหารรัฐดูไบ Dubai Executive Council ทำหน้าที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ให้เป็นไปในทิศทางที่ถูกต้อง อีกทั้งยังมีบทบาทในการคิดโครงการอบรมเพื่อให้รัฐบาลปกครองประเทศอย่างชาญฉลาดอีกด้วย มีทรัพย์สินส่วนพระองค์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ สี่แสนเก้าหมื่น ล้านบาทไทยครับ รวยกว่าเซอร์จิมนิดหน่อย แต่อย่าลืมนะครับ นี่เป็นเพียงทรัพย์สินส่วนพระองค์ยังไม่นับรวมทรัพย์สินของตระกูลหรือราชวงศ์นครดูไบ บางทีนี่อาจจะเป็นแค่เศษเงินของเจ้าชายองค์นี้ก็ได้ครับ และอย่างที่รู้ๆกันเศรษฐีชาวอาหรับใจป้ำและทุ่มแหลกเพื่อความสำเร็จของสโมสร ในรูปแบบทรอฟี่แชมป์เสมอ โดยแทบไม่สนใจกำไรขาดทุนของเม็ดเงิน กล่าวคือเป้าหมายเดียวของพวกเขาคือจะเอาถ้วยแชมป์เรื่องเงินกำไรก็ดีขาดทุนก็ไม่แคร์ มาถึงรายที่สามครับบริษัท Apple สำนักข่าว The Daily Star ในอังกฤษได้รายงานว่า Apple บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่จากอเมริกามีความสนใจที่จะซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากตระกูลเกลเซอร์ด้วยจำนวนเงินสูงถึง ห้าจุดแปด พันล้านปอนด์หรือราว สองแสนห้าหมื่น ล้านบาท โดยปัจจัยหลักที่ทำให้ Apple สนใจเข้ามาซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือโอกาสในการสร้างผลประโยชน์ทางการค้าจากทีมฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่มีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่มาอย่างยาวนานถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปี และมีแฟนๆทั่วโลกติดตามมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านคน แม้ว่าตอนนี้ Apple และ Manchester United ยังไม่ได้ออกมายืนยันถึงเรื่องนี้ แต่อย่างไรก็ตามครับ ถ้าข่าวลือนี้เป็นจริงนี่จะเป็นครั้งแรกที่ Apple เข้าไปเป็นเจ้าของทีมฟุตบอล และทำให้แมนยูเป็นหนึ่งในสโมสรฟุตบอลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก เพราะมีเจ้าของเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงถึง สองจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งหลังจากมีข่าวนี้ออกมาแฟนๆของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นแบบติดตลกว่า ถ้าดูจากรายได้ที่ Apple ได้จากธุรกิจเทคโนโลยีในแต่ละปีแล้ว สนามโอลด์ทราฟอร์ดหรือสนามเหย้าของทีมที่ต้องการการปรับปรุงมาหลายปีอาจจะได้รับการบูรณะใหม่ทุกๆสองเดือนเลยก็ได้ จากข้อมูลของแท็บลอยด์อย่าง The Daily Mail ระบุว่าการบูรณะสนามโอลด์ทราฟอร์ดเป็นภารกิจหนึ่งที่เจ้าของคนใหม่ต้องทำเพื่อให้ทีมแข่งขันกับทีมใหญ่อื่นๆได้ และมันต้องใช้เงินสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านปอนด์หรือราว หกหมื่นห้าพัน ล้านบาทเลยทีเดียวครับ นี่จึงทำให้ดีลการซื้อสโมสรแมนยูในครั้งนี้จะเป็นหนึ่งในดีลการซื้อสโมสรฟุตบอลครั้งที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยจะแพงกว่าดีลซื้อทีมเชลซีเมื่อตอนต้นปีของท็อดด์ โบลี่ที่มีมูลค่ากว่า สี่พันสองร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์สำหรับทรัพย์สินทั้งหมดที่มีของบริษัท Apple จะใช้คำว่ารวยนี่ไม่น่าจะได้นะครับ เพราะมันโคตรโคตรรวยจนแทบจะนับเลขกันไม่ถูกเลยล่ะครับ จะรวยหาโคตรพ่อโคตรแม่อะไรขนาดนี้ บริษัท Apple ถูกประเมินว่ามีทรัพย์สินอยู่ที่ประมาณสองล้านล้านแปดแสนล้าน ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทยได้ เก้าสิบแปด ล้านล้านบาท ฟังดีๆนะครับ ไม่ใช่ เก้าสิบแปด ล้านนะครับ แต่เป็น เก้าสิบแปด ล้านล้านบาท หรือถ้าเอามาแจกให้คนไทย หกสิบ ล้านคนในประเทศไทยทุกคนจะได้เงินจากบริษัท Apple อยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่น บาทโดยประมาณครับ พอจะนึกออกหรือยังล่ะครับว่ามันโคตรรวยขนาดไหน รวยกว่าเซอร์จิมและเจ้าชายแห่งดูไบรวมกันร้อยล้านเท่า หรือถ้าเอามาจัดสรรเป็นงบประมาณบริหารประเทศไทยปีละประมาณ สาม ล้านล้านบาท เงินของบริษัท Apple ก็สามารถบริหารประเทศไทยไปได้กว่า สามสิบ ปีครับ โดยไม่ต้องหาตังค์เพิ่ม หรือเก็บภาษีจากประชาชน โอ้โห แม่เจ้าเว้ย รวยเกินไปแล้ว และทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่เด็กซ่าแมนยูนำมาฝากกันในวันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ